สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว เลาะอยู่นำฮั้วนำสวนจ้าถ้าบ่ได้ไปใส่ก็คือเลาะอยู่แต่นำฮั้วนำสวนจ้าเพื่อนๆมื้อนี้แม่ทิพย์จะมาใส่ปุ๋ยไอ้มันฝรั่งจ้า อ่ามันฝรั่งมีอยู่นี่หกหกข้องแม่จ้าเพื่อนๆแต่ว่า ขึ้นแล้วสองข้องอีกสี่ข้องยังแบบว่าสี่ข้องมันเป็นแบบว่า มันฝรั่งที่ซื้อมาแม่จ้า ก็มีขึ้นมั่งแต่ว่ายังบ่ทันได้หลายจ้ะเพื่อนๆแต่ว่า ไอ้มันฝรั่งที่ม้วนที่ม้วนขึ้นสองข้องนี่จ้ะนี่คือเป็นแบบว่ามันอยู่ในสวนนี่แต่เก่าแม่จ้ะบัดที่นี่แม่ทิพย์ขุดออก แม่ทิพย์ก็เอาลงมาคือ เอาลงมาใส่มันเป็นของตัวอยู่ในสวนอยู่แล้วจ้ะตอนนี้ขึ้นแล้วจ้ะ แม่ทิพย์ก็เลยสิมาใส่ปุ๋ยเขาจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนั้น ตอนแม่ทิพย์เอาลงแม่ทิพย์บ่ได้ใส่เพราะว่ามันบ่ทันมีปุ๋ยตอนนั้นจ้ะบัดที่นี่แม่ทิพย์จะมาใส่ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยตัวนี้จ้ะเพื่อน ปุ๋ยเขา เป็นแบบว่าไอ้ กระดูก กระดูกบดแม่จ้ะเพื่อนๆ ปุ๋ยตัวนี้เป็นออร์แกนิกจ้ะ เนี่ย เป็นกระดูกบด ใส่สำหรับไอ้มันฝรั่งโดยตรงจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ซื้อมา แม่ทิพย์ซื้อมา โดนเติบแน่ละจ้ะแต่ว่าแม่ทิพย์พันใส่เพราะว่าเขาพันได้ขึ้น เอ่อ ตอนนั้นแม่ทิพย์ก็ ตอนแม่ทิพย์เอาเอามันฝรั่งลงแม่ทิพย์กับพ่อในใส่คือกันเพราะว่าตอนนั้นบ่มีบ่ทันได้มีปุ๋ย เอามันฝรั่งลงดินแล้วจังซื้อปุ๋ยมาจ้ะ บัดที่นี่สิมาใส่บัดที่นี่ นี่จ้ะเพื่อนๆเขาเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย เขาเริ่มขึ้นแล้ว ก็ขึ้นบ่หมดปานใดจ้ะแต่ว่าก็ขึ้นหลายแล้วแม่จ้ะนี่จังเสีย เขาเริ่มขึ้นแล้ว ไอ้แม่ทิพย์สิสู้หญ้าไว้บ่แม่ทิพย์ว่า หญ้าหลายหลายเพราะว่า แม่ทิพย์ก็เฮ็ดไปเนาะ เนี่ยต้นนี้เขากำลังขึ้นจ้ะ กำลังขึ้น จังว่าแม่ทิพย์สิมาใส่ปุ๋ยเขาจ้ะ เขาขึ้นเมื่อแล้วจ้ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ต้นมันฝรั่ง ขึ้นไล่เป็นช่วงเป็นช่วงไปจ้ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ทิพย์สิมาขุดเนี่ย กำลังขึ้นจังสิจ้ะ แม่ทิพย์ก็สิมาขุดแล้วก็ ใส่ปุ๋ยเขาใส่ร่องสิแม่จ้ะเพื่อนๆใส่ทั้งข้างทิพย์ก็ค่ะ เฮ็ดเป็นร่องไปนะจ้ะเนาะ ระหว่างไอ้ ต้นต้นมันน่ะแม่จ้ะ นี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่ง กำลังขึ้นเขาขึ้นเหมือนแล้วจ้ะ สองแถวนี่เขาขึ้นเหมือนแล้ว เนี่ยวันนี้แม่ทิพย์ก็สิมาใส่ปุ๋ยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ปุ๋ยแม่ทิพย์ เป็นแบบว่า กระดูกบดแม่จ้ะกระดูกบดล้วนๆเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เป็นออร์แกนิกสำหรับใส่มันฝรั่งจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยแม่ทิพย์ก็สิมาโรย กระดูกบดจ้ะ นี่จ้ะเขาก็จะเป็นจังซี่ กระดูกเอ่อสัตว์เฮาเนี่ยจ้ะเอามาบด นี่แม่ทิพย์ก็สิใส่ลงไป ก็สิใส่ไปจังซี่เลยจ้ะ จนกว่าจะหมดพุ่นแหละ ก็ใส่ลงสิเลยเพราะว่าอยู่นี่น่ะเขาบอกว่า ไอ้ ที่บำรุงไอ้ต้นอันนี้ดีที่สุดนี่จ้ะคือกระดูกบดนี่แหละจ้ะ เขาอยู่นี่เพิ่นจะเอิ้นไอ้ โบนมิลจ้ะแต่ว่าบ้าน ก็คือกระดูกกระดูกบดบ้านเฮาจ้ะกระดูกสัตว์บ้านเฮาแม่จ้ะงัวควายจังซี่แม่จ้ะ เอามาบดแม่จ้ะเนี่ยไว้ใส่ เป็นจังซี่บัดทีนี้แม่ทิพย์ก็สิมากบ กบเข้าไว้คือเก่าจ้ะ กบเข้าไว้คือเก่าเพราะว่า ที่จริงอ่ะเขาใส่ตั้งแต่ตอนเฮ็ดเลยจ้ะ ตั้งแต่ตอนไอ้ ใส่ไอ้ หัวมันแม่จ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าแม่ทิพย์บ่มีบ่ได้ซื้อตั้งแต่แรก แม่ทิพย์ก็เลยมาใส่ที่หลัง มันเขาก็เพิ่งขึ้นแม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็เพิ่งมาใส่ บ่เป็นหยังจ้ะ กบไปจนหมดพู้นละจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็ใส่หมดเลยจ้ะ กระดูก ไอ้ปุ๋ยไอ้ มันฝรั่งจ้ะบัดที่แม่ทิพย์จะกบ กบเข้าไว้คือเก่าเขาขึ้นหมดเลยจ้ะตัวนี้ สองแถวนี่เขาขึ้นหมดสองข้องนี่เขาขึ้นหมดแล้ว บัดนี้ ก็เหลืออีกสี่ข้องจ้ะเพื่อนๆสี่ข้องแม่ทิพย์ยังสิมาใส่น้ำก้นเพราะว่า เขายังพันได้ขึ้น ขึ้นเป็นบางต้นไหมจ้ะขึ้นบ่หลาย แต่ว่าม้วนนี่เขาขึ้นหมดแล้วจ้ะ เนี่ย ม้วนนี่เขาขึ้นหมดแล้วแม่ทิพย์ก็สิมากบ กบไว้คือเก่า แต่ว่า ข้องนี่แม่ทิพย์จะ ที่ในจังหน่อยจ้ะเพราะว่า มันฝรั่งมันเหลือหลายแม่ทิพย์ก็ บ่อยากเฮ็ดข้องใหม่ก็คือใส่ลงไปมันเหมือนเลยไหมจ้ะเพื่อนๆมันก็เลยทีแหน่มันเลยบ่เสมอกัน ตัวนี้รู้สึกจะเน่า บ่ขึ้น จังสิเลยจ้ะ ปลูกเขาแล้วก็ดูแลรักษาเนาะจ้ะเนาะ อยู่บ้านเฮาคือกันละจ้ะ ปลูกแล้วก็ต้องดูแลรักษาเขา ก็ใส่เที่ยเดียวนี่แหละจ้ะปุ๋ยนะใส่แต่แค่นี้แล้วก็แล้วเลย ก็บ่ได้ใส่อีกดอกจ้ะ ปลูกผักกินเองจ้ะอยู่เมืองนอกก็เลย ดีกว่าไปซื้อเขาเฮาปลูกกินเอง ปลอดภัยปลอดสาร แล้วก็บ่ได้ซื้อยาก ยากะย่างเข้าสวนคืออยู่บ้านเฮาอะจ้ะ เห็นบ่มันทีกันหลายเพราะว่าแม่ทิพย์แบบว่า บ่เฮ็ดแปลงเพิ่มนะจ้ะมันเหลือบ่หลายแม่ทิพย์ก็เสียบเสียบลงไปเลย เนี่ยจังซี้ แต่มันที สำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ก็จะไปก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายจ้า